สวัสดีค่ะ ดี แท็ก Buddy ขอแนะนำวิธีการควบคุมการใช้งาน Internet บนมือถือ ระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปค่ะ โดยเริ่มจากเลือกที่เมนู Application การตั้งค่า การใช้ข้อมูล เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วคุณจะเห็นรายละเอียดการใช้งาน Internet ของแอปพลิเคชันต่างๆ หากคุณต้องการกำหนดการใช้ข้อมูล Internet ของแต่ละเดือน เพื่อไม่ให้เกินแพ็กเกจที่ซื้อไว้ก็ทำได้ค่ะ ทั้งนี้ข้อมูลที่แสดงจำนวนการใช้ Internet บนโทรศัพท์มือถือของคุณ อาจมีการคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อย กับข้อมูลจำนวนการใช้ Internet จากผู้ให้บริการนะคะ เมื่อเราต้องการกำหนดการใช้ Internet ทำได้ดังนี้ค่ะ ให้กำหนดรอบการใช้ข้อมูล โดยเริ่มตั้งแต่วันที่เราเริ่มใช้งานแพ็กเกจ และถ้าแพ็กเกจเป็นรายเดือน ก็ให้กำหนดวันสุดท้ายของการใช้งาน Internet ในเดือนนั้นๆ จากนั้นกดไปที่เส้นสีส้มแนวนอน เพื่อตั้งการเตือนการใช้งาน Internet ให้เตือนเมื่อเราใช้งาน ห้า เมกะไบต์ หรือแล้วแต่จะกำหนดค่ะ ส่วนเส้นสีแดงแนวนอน เป็นเส้นสำหรับการตั้งค่าขีดจำกัดข้อมูลมือถือ สำหรับเมนูนี้มีประโยชน์มาก หากต้องการให้ปิดการใช้งาน Internet เมื่อถึงขีดจำกัดการใช้งาน Internet ที่กำหนดไว้แล้ว เราจะลองตั้งไว้ที่ ยี่สิบ เมกะไบต์ คราวนี้มาดูกันว่าเส้นสีส้มและสีแดงจะทำงานกันอย่างไร สำหรับเส้นสีส้มเมื่อใช้งานถึง ห้า เมกะไบต์ที่ตั้งการเตือนไว้ จะมีไอคอนเกิดขึ้นที่หน้าจอด้านซ้ายบน เป็นรูปเครื่องหมายตกใจในกรอบสามเหลี่ยม ให้ลากจากหน้าจอบนลงล่าง จะพบคำเตือนการใช้ข้อมูล แล้วกดเลือกจะเข้าหน้าจอการเตือน โดยเราสามารถเปลี่ยนแปลงการเตือนได้คราวนี้มาถึงเส้นสีแดง ถ้าในกรณีที่เราตั้งค่าขีดจำกัดข้อมูลมือถือไว้ที่ ยี่สิบ เมกะไบต์ เมื่อมีการใช้งาน Internet ถึงขีดจำกัดไว้แล้ว ให้สังเกตหน้าจอด้านซ้ายบน
จะมีรูปวงกลมขีดขวางตรงกลาง
ให้ลากหน้าจอบนลงล่างลงมาดูจะพบ ปิดการใช้งานข้อมูลมือถือ สัมผัสเพื่อเปิดใช้งาน ในบางกรณีก็จะมีข้อความขึ้นเตือนที่หน้าจอทันที และให้คุณเลือกใช้การเชื่อมต่อข้อมูลอีก หรือปิดการใช้งาน Internet ไปเลย โดยเลือกตกลง เพียงเท่านี้คุณก็สามารถควบคุมการใช้ Internet ของคุณได้แล้วค่ะ